ปัญหาเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในบ้านเราในขณะนี้รัฐบาลไทยทำงานแบบขยันขันแข็งมากนะคะ ทั้งรัฐบาลไทยทั้งฝ่ายความมั่นคงทั้งทหารทั้งตำรวจทั้งกสทช.ทำงานแบบเข้มข้นมาก แต่คุณผู้ชมคิดไหมว่า มันช้าไปค่ะ มันช้าเกินไปกับท่าที take action ของรัฐบาลไทย มันอาจจะเป็นไปได้ว่าที่ต้องออกมา take action กันแบบเข้มแข็งขนาดนี้ เพราะว่าโดนจีนกดดันหรือเปล่านั้นก็อาจจะมีการวิเคราะห์กันได้ แต่การออกมาทำอะไรของไทยที่ช้าไปขนาดนี้มันส่งผลกระทบแล้วค่ะ กับเรื่องของตัวเลขนักท่องเที่ยวชาวจีน มีการรายงานนะคะว่าตอนนี้ประเทศไทยที่เคยครองอันดับหนึ่งของจุดหมายปลายทางของคนจีน โดยเฉพาะในช่วงตรุษจีนที่ผ่านมา ไทยเนี่ยครองอันดับหนึ่งมาโดยตลอด ตอนนี้เราเสียตำแหน่งให้กับญี่ปุ่นไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ปีนี้ญี่ปุ่นได้ครองแชมป์ในการที่จะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนเดินทางไปเยี่ยมชมที่ญี่ปุ่นมากที่สุดแล้วนะคะ เราเสียแชมป์ให้กับเขาไปเรียบร้อย โดยสถานการณ์ล่าสุดนี้ก็ตอกย้ำในทิศทางเดียวกันในปี หกเจ็ด นะคะ ที่ญี่ปุ่นก็แซงหน้าไทยในหลายเรื่องค่ะ ในแง่ของจำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ทั้งหมดที่เที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยประมาณ สามสิบหกจุดแปดเจ็ด ล้านคน ของไทยอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าจุดห้าห้า ล้านคนนะคะ แล้วก็พอไปดูเฉพาะคนจีนอย่างเดียวเนี่ย คนจีนก็หันไปเที่ยวญี่ปุ่นกันมากขึ้น ตามรายงานของ ทริป ดอท คอม บอกว่าซัปโปโรกลายเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมอันดับสามในญี่ปุ่น ในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่ผ่านมานะคะ ลองมาจากโตเกียวแล้วก็โอซาก้า แล้วก็ยอดจองโรงแรมในต่างประเทศ ซึ่งรวมถึงญี่ปุ่นก็พุ่งขึ้นเช่นเดียวกัน เพราะว่าตอนนี้คนจีนออกเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศกันมากขึ้นนะคะ ตัวแทนท่องเที่ยวในญี่ปุ่นก็รายงานว่านักท่องเที่ยวชาวจีนโดยเฉพาะพวกที่เดินทางแบบครอบครัว ก็จะนิยมไปเที่ยวทะเลสาบโทยะในฮอกไกโด หรือว่าคาวากุจิโกะ ซึ่งก็เป็นจุดหมายปลายทางที่คนไทยก็นิยมไปเที่ยวด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย มันเป็นสถานการณ์ที่ญี่ปุ่นคิดว่าเออน้ำขึ้นมันต้องรีบตักอะอะไรที่เราสามารถจะเอาอกเอาใจคนจีน ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวที่กระเป๋าหนักนะคะพอเวลาเขาเดินทางมาเที่ยวเนี่ยเขาก็ช้อปปิ้งซื้อข้าวซื้อของซื้อเครื่องสำอางซื้อแบรนด์หรูๆแล้วก็ทำให้ยอดขายเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมากมายทีเดียว ตอนนี้ห้างค้าปลีกชื่อดังของญี่ปุ่นอย่างเช่นห้างทาคาชิมายะเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้มีนักท่องเที่ยวชาวจีนเดินทางไปช้อปปิ้งที่ห้างกันจำนวนไม่น้อยนะคะ แล้วก็มูลค่าเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ทางห้างก็เลยต้องถือโอกาสในการที่จะเอาใจนักท่องเที่ยวชาวจีนค่ะ ด้วยการเปิดให้บริการแปลภาษาบนหน้าจอที่ใช้มนุษย์มาแปลจริงๆ ซึ่งจะทำให้การสื่อสารกับคนจีนเนี่ยสามารถสื่อสารกันได้อย่างคล่องตัวมากขึ้น และพอคุยกันแบบถูกอกถูกใจถูกคอ ไม่ต้องมีอุปสรรคทางด้านของภาษามากีดกั้น ก็ทำให้การจับจ่ายซื้อของต่างๆ สามารถที่จะคล่องมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ โดยหน้าจอที่ว่านี้เนี่ยเป็นหน้าจอแบบอัตโนมัตินะคะ สามารถจะแปลภาษาใส่กันฝั่งหนึ่งพูดออกมาก็แปลเป็นญี่ปุ่น ฝั่งหนึ่งพูดออกมาก็แปลเป็นภาษาจีน พูดคุยกันได้อย่างสะดวกมากมายค่ะ มันถูกติดตั้งบนอุปกรณ์กอล์ฟ ในห้างหรือว่ารถเข็นเด็กแล้วก็ให้บริการในห้างทาคาชิมายะห้าแห่งในกรุงโตเกียวแล้วก็โอซาก้ารวมถึงที่เอาท์เล็ตด้วยนะคะซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ที่ไทยเราถูกญี่ปุ่นแซงหน้าเหตุจุดต้นกำเนิดสำคัญนั้นมาจากปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่แหละ อันนี้รายงานพูดชัดเจนนะคะว่าปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์โดยเฉพาะจากเรื่องของซิงซิงอะค่ะก็เป็นตัวกระตุ้นสำคัญนะคะที่ทำให้นักท่องเที่ยวชาวจีนนั้นเบนเข็มเดินทางไปท่องเที่ยวยังจุดอื่นมากกว่าที่จะเดินทางมาประเทศไทยถึงแม้ว่าในช่วงนี้ญี่ปุ่นจะมีข่าวเรื่องของไข้หวัดใหญ่นะคะมีปัญหาจากต้าเอสที่ เธอเสียชีวิตจากการไปเที่ยวญี่ปุ่นเพราะว่าติดไข้หวัดใหญ่เนี่ยแต่ว่าเขาก็วิเคราะห์ว่าปัญหาเรื่องไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันถึงแม้ว่าจะเป็นหัวข้อที่ได้รับความนิยมในโซเชียลมีเดียของที่จีนนะคะว่าเอ๊ะมันจะมีความน่ากังวลเราไม่ไปเที่ยวไหมแต่เขาบอกว่าเรื่องไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันมีผลกระทบเพียงเล็กน้อยต่อแผนการเดินทางของคนจีนที่จะไปญี่ปุ่นค่ะเพราะเขามองว่ามันอาจจะเป็นเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวและไข้หวัดใหญ่ก็ไม่ได้เป็นโรคติดต่ออะไรแต่ปัญหาเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์การถูกหลอกลวงในไทยนี่สิเป็นปัญหาใหญ่ที่ทำให้คนจีนตัดสินใจว่ามันไม่ปลอดภัยฉันไปเที่ยวที่อื่นดีกว่า